ตอนที่ดวงตะวันจะลาฟ้ากลายเป็นยามค่ำคืน ความเศร้าทุกข์ที่ต้องกำกลืนของในวันนี้จงทิ้งไป ต่อจากนี้นะบางทีอาจพบเรื่องดีพรุ่งนี้นั่นไง
คือวันนี้หนูที่หนูบอกว่าหนูจะมีเรื่องพูดใช่ไหมคือหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้หนูคิดมาหลายรอบแล้วว่าแบบหนูควรจะพูดดีไหมแบบจะพูดหรือแบบไม่พูดดีคือที่จริงอะหนูแบบคิดมานานแบบเยอะมากตอนแรกเอางี้ตอนแรกอะหนูที่หนูบอกหนูตัดสินใจว่าจะพูดหรือไม่พูดดีใช่ไหมตอนแรกหนูก็กลัวว่าถ้าหนูไม่พูดความรู้สึกหนูออกไปใช่ไหมทุกคนก็คงไม่รู้ว่าแบบไม่รู้ว่าหนูแบบคิดอะไรอยู่ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าถ้าหนูแบบว่าพูดอย่างเงี้ยถ้าแบบบางคนไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าหวังว่าถ้าหนูพูดออกไปอย่างเงี้ยทุกคนก็จะไม่ว่ากันนะโอเคเข้าเรื่องเลยนะคือหนูรู้สึกว่าคือตอนนี้หนูอยู่วงมา3 ปีแล้วใช่ไหมหนูก็เลยแบบว่าหนูไม่เคยแบบว่าหวังอะไรเลยใช่ไหมทุกคนคือมันไม่ใช่ว่าไม่หวังอะแต่หนูรู้สึกว่าเวลาหนูหวังใช่ไหมหนูรู้สึกว่าเวลาหนูหวังอะหนูก็จะแบบว่าไม่ได้ตามที่หนูหวังมันก็เลยทำให้หนูแบบรู้สึกเฟลหนูก็เลยแบบว่าไม่อยากจะหวังอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่ารอบเนี้ยคือหนูจะพูดถึงเรื่อง GE นี่แหละหนูก็แค่อยากจะบอกว่า3 ปีมาที่หนูอยู่มาเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูคาดหวังอะไรแล้วมันก็จะแบบว่าไม่ได้เป็นตามที่หนูหวังใช่ไหมรอบนี้ก็เลยอยากจะมาพูดกับทุกคนว่ารอบนี้หนูขอหวังได้ไหมอะไรนี้เพราะว่าคือตอนนี้ก็แบบ3 ปีมาแล้วที่แบบหนูอยู่วงมานี้หนูก็แบบรู้สึกว่าหนูก็พยายามอยู่เหมือนกันนะอะไรแบบนี้หนูก็เลยแบบอยากจะมาบอกว่าตอนนี้หนูขอหวังได้ไหมหนูอยากแบบว่าเผื่อแบบมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีพี่แบบคนไหนที่แบบว่าอยากจะ support หนูหนูก็แบบยินดีมากๆเลยนะที่แบบว่าที่พี่ๆแบบจะมาช่วย support หนูหนูก็แบบดีใจมากๆเลยไม่คือหนูอะตอนแรกหนูก็แบบว่าคือหนูไม่กล้าพูดเพราะว่าหนูไม่อยากพูดให้ทุกคนรู้สึกแบบว่ากดดันใช่ไหมแต่หนูรู้สึกว่าคือหนูก็แบบว่าอยากจะมาพูดให้ทุกคนรู้ว่าแบบหนูแบบรู้สึกยังไงแต่หนูแค่หนูไม่ได้อยากให้พี่รู้สึกไม่ดีนะแต่หนูแค่แบบว่าอยากจะมาแบบพูดให้ทุกคนแบบว่าคืออยากจะแบบมาแชร์ให้ทุกคนอะไรแบบนี้ใช่ว่าแบบว่าคือตอนแรกหนูกะว่าจะไม่หวังนะแต่ว่าทุกคน get ไหมว่าพอบอกตัวเองว่าไม่หวังนะแต่ว่าถ้าใจลึกๆเราอ่ะมันคือหวังคือปากเราก็บอกว่าเราไม่หวังหรอกเราไม่หวังหรอกแต่ที่จริงแล้วอ่ะในใจเราอ่ะเราก็หวังเราหวังทุกอย่างแหละอะไรแบบนี้หนูก็เลยแบบไม่อยากโกหกตัวเองว่าแบบเราไม่หวังนะที่จริงอ่ะเราอ่ะหวังหนูก็เลยแบบอยากจะมาบอกทุกคนว่ารอบนี้หนูหวังได้ไหมแต่หนูไม่ได้หวังว่าหนูจะได้แบบว่าตำแหน่งสูงๆอะไรแบบนี้แต่หนูแค่หวังว่าหนูอยากจะเป็นแบบว่าหนึ่งในตรงนั้นได้ไหมคือแล้วแต่พี่ๆเลยว่าแบบเอาให้ที่พี่ๆแบบว่าทุกคนแบบไม่จำเป็นต้องแบบพี่พานก็ได้แบบทุกคนก็ได้ที่แบบว่าคิดว่าสมควรแบบอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่พี่ๆเลยที่แบบว่าพี่ๆจะส่งหนูไปตรงไหนก็ได้หนูแบบยินดีที่จะรับเลยคือไม่ว่าจะแบบตำแหน่งลำดับไหนคือแค่นี้หนูก็แบบดีใจมากแล้วใช่ไหมหนูก็เลยแบบอยากจะมาแชร์ทุกคน ฟังเฉยๆว่าคือความคาดหวังของหนูอ่ะมันไม่ได้ต้องการที่แบบว่าหนูจะต้องติดเซมถ้าแบบสูงก็ดี แต่ว่าถ้าตำแหน่งไหนหนูก็โอเคหมดเลย แค่หนูเข้าได้มาเป็นส่วนหนึ่งในตรงนั้นน่ะหนูก็รู้สึกดีใจมากแล้ว ก็แล้วแต่พี่ๆเลยพี่คิดว่าแบบหนูสมควรที่จะอยู่ตรงไหนของตรงนั้นก็อยากแบบว่าให้พี่ๆช่วย support เพราะว่าหน่อยได้ไหมคือสำหรับพี่ๆบางคนบอกว่าพี่อาจจะไม่ได้เป็นวันนะแบบสำหรับใครที่โหวตให้หนูแค่แบบ1โทเค็นหรือแบบว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยแค่เนี้ยหนูก็แบบดีใจมากๆแล้วที่พี่แบบว่ารู้สึกอยากจะ support หนูเพราะหนูรู้สึกว่า3 ปีที่หนูอยู่มาหนูก็พยายามมาตลอดนะเลยหนูไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่ๆอยากจะเห็นไหมไม่ว่าจะแบบเรื่องเต้นเรื่องการร้องเพลงแบบบุคลิกภาพหรือแบบด้านต่างๆอย่างเงี้ยหนูก็พยายามแบบพี่ๆบอกด้านไหนมาหนูก็พยายามว่าแบบถ้าพี่บอกไหนหนูก็พยายามจะเอามาปรับปรุงถึงแบบบางคนอาจจะบอกว่าหนูเต้นเก่งแต่หนูก็พยายามที่จะแบบว่าพัฒนาให้มันดีขึ้นไปอีกหนูก็แบบรู้สึกว่าแบบหนูพยายามมาโดยตลอดโดยที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกท้อแท้แล้วก็แบบล้มเลิกไปกับมันหนูรู้สึกว่าความพยายามแบบคือมันก็ไม่ทำร้ายเราใช่ไหมหนูก็เลยแบบหวังว่าสักวันหนึ่งถ้าหนูพยายามอย่างเงี้ยอาจจะมีพี่ๆคนไหนมาเห็นแล้วก็แบบว่าอยากจะ support หนูคือหนูดีใจมากๆเลยนะแบบพี่ๆทุกคนที่แบบอยู่ในชีวาแลนด์เพราะว่าคือแบบตั้งแต่หนูอยู่วงมาตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ปีแรกตั้งแต่เข้าวงมาจนมาถึงตอนเนี้ยก็3 ปีแล้วใช่ไหมคือเราอยู่กันมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วพี่คนไหนที่แบบเจอกันระหว่างทางอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวาว่าคือ support กันมาโดยตลอดคือเอาจริงๆหนูรู้สึกว่าทุกอย่างคือหนูได้กำลังใจมาจากพี่ๆเยอะมากเพราะว่าคือหนูอยู่ในวงนี้ใช่ไหมหนูก็รู้สึกว่าหนูแบบได้รับอะไรหลายอย่างทั้งแบบดีหรืออะไรยังไง3 ปีมาเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าความพยายามหนูอะมันไม่ได้ทำให้หนูแบบว่ารู้สึกแย่เลยเพราะว่าหนูพยายามมาโดยตลอดแล้วก็ตอนเนี้ยก็ขอบคุณแบบท่านผู้บริหารมากๆเลยนะคะพี่เชอร์อะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าให้โอกาสหนูแบบว่าให้หนูได้มีงานเยอะมากขึ้นคือตอนนี้หนูก็ดีใจมากเลยแต่ว่าแบบ <laughs> ยังไงอะลิ้นพันไปหมดเลยคือถามว่าทุกคนบนโลกเนี้ยทุกคนก็จะบอกว่าไม่หวังหรอกไม่หวังอะไรแบบนี้ใช่ไหมเวลาบอกไม่หวังเนี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วคือปากเราก็บอกไปว่าไม่หวังหรอกแต่คือใจจริงๆอะเราก็หวังแหละไม่หนูแค่แบบอยากจะมาบอกทุกคนอะไรแบบนี้แบบบางครั้งหนูอาจจะทำอะไรที่แบบว่าไม่ดีไปบ้างหนูก็ต้องขออภัยด้วยหนูก็แบบพร้อมที่จะแก้ไขที่แบบว่าหลายๆคนก็บอกมาว่าหนูควรทำยังไงอะไรยังไงหนูก็รับฟังแล้วหนูก็พยายามจะเอามาแก้ไขในจุดนั้นแล้วก็พยายามแบบทำให้ดีที่สุดก็บอกได้เลยว่าพี่ๆที่มา support หนูนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนคือไม่ว่าจะแบบว่าผ่านไปกี่ปีหนูก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็สัญญาเลยว่าพี่ๆที่ support หนูในครั้งนี้นะคะถ้าหนูติดนะหนูจะมาตีลังกาให้ทุกคนดู100รอบคือหนูถ้าหนูติดหนูจะดีใจมากๆหนูจะตีลังกาให้ดู100รอบไปเลยใครอยากดูนะคะก็คนละ1โทเค็นก็ยังดีนะคะ คือแบบว่าถ้าทุกคนสังเกตเห็นคือหนูอะหนูไม่อยากออกมาพูดขอทุกคน เพราะว่าถ้าแบบแรกๆใช่ไหมหนูแบบไม่อยากพูดมาขอทุกคนเพราะหนูไม่อยากให้ทุกคนแบบรู้สึกแบบฉันต้องแบบให้ได้ไม่งั้นน้องจะเฟลน้องจะอย่างนี้คือไม่อยากกดดันทุกคนแรกๆหนูก็แบบไม่อยากพูดใช่ไหมแต่แบบพอแบบมันยิ่งนานแบบตอนเนี้ยก็3 ปีแล้วหนูก็เลยแบบว่า พออย่างเงี้ยหนูก็แบบอยากจะแบบอยากมาปรึกษาทุกคนมาแชร์ความรู้สึกกันอะไรแบบนี้ คือทุกคนเชื่อไหมว่ากำลังใจที่มีเนี่ยคือพี่ๆเลยนะคือถามว่าหนูอยู่ในวงมา3 ปีมาเนี้ยหนูก็เจออะไรมามากทั้งแบบว่าทั้งบวกทั้งลบอะไรก็มาหมดเลย แต่ว่าในวันที่หนูรู้สึกแย่ใช่ไหมหนูก็แบบมีพี่ๆเพราะว่าแบบคือหนูไปดูคลิปเงี้ยแล้วพี่ๆก็ให้กำลังใจหนูตลอดหนูก็เลยรู้สึกว่าที่สิ่งที่หนูพยายามไป อย่างน้อยก็มีคนเห็นนะว่าหนูพยายามอะไรแบบเนี้ยแล้วตอนนี้หนูก็แบบเริ่มได้รับโอกาสก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะคือวันนี้มันอาจจะเครียดไปหน่อย คือหนูก็ไม่ได้อยากทำให้ทุกคนเครียดแต่หนูแค่แบบอยากจะมาพูดเฉยๆทุกคนเข้าใจหนูใช่ไหม คือหนูอ่ะเชื่อไหมทุกคนว่าตอนเนี้ยคือจะมีรุ่น6มาใช่ไหมหนูก็ยังพูดคนเดิมนะว่าแบบ มันจะไม่ได้เข้ามาแล้วก็แบบได้ตามที่ตัวเองหวังทั้งหมด มันก็มีแหละ มันก็จะมีแบบหลายคนที่บางคนอาจจะหวังแล้วก็ได้ที่สมหวัง แต่มันก็ต้องมีคนที่หวังแล้วก็ไม่ได้แบบสมหวังทุกครั้งที่ตามที่แบบเราแบบเข้ามาแล้วฉันแบบหวังอย่างนี้ได้แบบนี้ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง คือแบบแนะนำนะว่าเข้ามาแบบดี อยากให้แบบเข้าลงมาหาประสบการณ์ ใครที่ชอบก็อยากให้เข้ามา แต่ไม่อยากให้น้องๆแบบเข้ามาแล้วก็แบบว่ารู้สึกแบบไม่ชอบแล้วก็มาเล่นๆอะไรแบบเนี้ยแบบเข้ามาเล่นๆหรอหรืออะไรแบบเนี้ยก็ไม่อยากให้เอาแบบนี้นะ หนูก็มีเด็กบ้านของหนูนะคือมีน้องๆหลายคนอยู่เหมือนกันแบบมาปรึกษาหนูเกี่ยวกับเรื่องรุ่น6ใช่ไหมหนูก็เลยแบบให้คำปรึกษาไปว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ คือทุกอย่างอะมันต้องมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่ที่แบบเราจะมองตรงไหนใช่ไหมล่ะทุกคน คือเราอาจจะแบบว่าเราได้รับทั้งข้อดีข้อเสียมาเสร็จปุ๊บเราก็เอาข้อเสียตรงนั้นเขาบอกอะไรมาเราก็เอามาปรับแก้ในตัวเองอะไรแบบนี้ แต่ถ้าแบบว่ามาทั้งสองอย่างเหรอเป็นหนูก็แนะนำไปว่าเราก็ควรแบบมองในแง่ดีใช่ไหมล่ะ ใช่น้องหนูแบบไม่ได้น้องสาวแบบแท้ๆนะ แต่แบบน้องแบบที่รู้จักก็แบบมาถามมาปรึกษาหนูก็เลยให้คำปรึกษาไปว่า เป็นอะไรไง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am 48 Application.